ทอดบอก
ตอนไก่มาวงเล็บทีหลังก็ตืบก่อนแล้วเอามึงมาตืบกูทำไมเอาก็พี่บอกอยากกินตีนนะผมก็จัดไปก่อนกูวงเล็บไปทีหลังว่าไก่ วงเล็บไม่ทันแล้วโดนตืบก่อนใช่ไหมลูกพี่
ใช่ใช่
โดน ทีนี้ทำไงต่อ
ตีเส้น
เรานอกเรื่องกันเยอะแล้วอาจารย์อ้อน
ตีเส้นครับนี่
ตีเส้น
ให้ดูตีเส้นนี่
ตีเส้นการตีเส้น
การตีเส้นดูแนวติ่งหู
ครับใช้ตัวตีเส้นนะถ้าเกิดไม่มีตัวตีเส้นก็ต้องใช้ตัวปกติทำใช่ไหม
มีดโกนใช้มีดโกน
ใช้มีดโกนนะถ้ามีตัวตีเส้นก็ใช้ตัวนี้
ครับ ครับนี่ตีเส้น
อาจารย์อ้อนตอนนี้เป็นคนยุคใหม่แล้วมีที่ตีเส้นด้วย
ตีเส้น ตีเส้นผมไม่ใช่
ตีเส้นมันตีแบบตีงูตีอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ไม่ใช่ตีเส้นเส้นนี้คือเส้นรอบวงของหัว
ใช่ไหม ใช้ไม้เรียวอะไรมาตีไหม
ไม่ใช่เส้นรอบวงของหัวของศีรษะ
คุยอาจารย์อ้อนไม่มีจบครับไม่มีจบไม่จบ
เส้นรอบวงนี่ก็ดูสิ
สารพัดเลยนะไอ้เรื่องภาษาไทยนี่ผมว่าดิ้นไปโอ้โห
ดิ้นได้
ยังไงเขาจะเรียกสารพัดช่าง
800 รูปแบบ
นี่เห็นไหมครับ
ใช่ครับ
ยังไงเขาจะเรียกสารพัดช่างไหม
สารพัดช่างใช่ถูกต้องครับไปโดนอะไรมาแขน
ฮะ
ไปโดนอะไรมา
ลื่นลมตั้งแต่หลับฝนแหลกเลย
ลื่นล้มเอง
ลื่นลม
ไม่มีใครทำเรา
นะ ไม่มีใคร
ล้มเอง
ลมเอง
โทษใครก็ไม่ได้
ตัวใครไม่ได้
โอเคงั้นจบ
สมควรตาย
ก็ลมบานพี่สาวซะเลย
โกรธใครไม่ได้หรอกเนาะอย่างนั้นเนาะเราไปทำเอง
โทษใครไม่ได้ ทำเอง
ผมก็ไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่าครับเมาไหม
เราทำเอง ไม่เมา
ไม่เมา
ไม่เมาไม่เป็นคนกินเหล้า
ครับ
ไม่ใช่
ไม่สูบบุหรี่
ไม่สูบบุหรี่
บุหรี่ก็ไม่สูบ
กินเหล้าสูบบุหรี่
ไม่สูบ
เมา
กินเหล้าด้วยสูบบุหรี่ด้วย โอ้ย
แต่
ทีนี้
ว่าตอนนั้นยังไม่เมานะตอน
อ๋อตอนนั้นยังไม่เมา
ว่า
แก้ตัวเลยนะว่าไม่เมา
เออ
แก้ตัว
แล้วมีหลักฐานมาบอกไหมว่าไม่เมา
มีพี่สาวกับน้อง
มี
พี่สาวเขายืนยันได้
สาว
ยืนยันได้เขาเมียเขายืนยันเขาบอกว่าโอ้ลูกใครหวาโอ้ลูกใครหวา
เอาโอเค ครับ อันนั้นเขายืนแล้วก็ยันเขาถีบ
เขาถีบลูกใครหวา
ยืนแล้วยันเขาเรียกยืนแล้วยันเขาถีบใช่ไหมก็เลยล้ม
ลูกใครหวาเอ้าลูกใครหวา
ฝนแหลก
อ๋อฝนแรกเลยครับ
ฝนแหลกของปีเลย
ฝนแรกของปีครับโดนเลยครับหักเลยครับ
ที่บ้านพี่สาว
บอกว่าลูกใครหวาลูกมึงนั่นแหละกูทำมาก็มือยังไง
ปรากฏว่าหัก <laughs> อาจารย์ลอกเรื่องแล้วครับต่อ
มันเสร็จแล้วนี่น่ะทรงบ้าหัวเห็ดนี่ดูรูปมัน
บอบหัวเห็ดนี้เสร็จแล้วใช่ไหมอาจารย์อ้อน
เหลือมีโกนก็กันแล้วนั่นดูอ่ะมันเป็นหัวเห็ดไหมล่ะทีนี้
นะ มันก็หัวเห็ด ข้างหน้าแต่งข้างหน้าหน่อยแล้วรีวิวให้หน่อย
ข้างหน้าตัวไหนไม่ดีก็ดูเดี๋ยวดูส่วนที่ไม่ดี
ครับ
ดูนะครับงานละเอียดเนี่ย
เล็มเลยนะครับค่อยๆเล็ม
งานอย่างนี้เราต้องค่อยๆเล็มอย่างนี้
ค่อยๆเล็ม
นี่ตัดมาถ้าเห็นปุ๊บเราก็
เล็ม
ใช้อย่างนี้
ครับ
ตัวนี้มันเป็นขอบเราก็ไล่ออกอย่างนี้
เราไล่ออกไปใช่ไหมแล้วข้างหน้าดีแล้วข้างหน้าดีแล้ว
แล้วก็วีแล้วก็วี ดีแล้ว
ดีแล้วครับค่อยๆจัดค่อยๆแต่งค่อยๆตบแล้วก็แต่งด้วยเนาะตบด้วยแต่งด้วยอาจารย์อ้อนยานะแก๊งรับจ้างตืบจะกลับมา
พี่ ไม่มาไม่มาไม่ให้มา
ไม่ ให้มาแล้วใช่ไหมครับผม
ไม่ให้มาแล้วโดนแล้วโดนตืบไปแล้ว
โอ้ที่นี่โอ้อาจารย์อ้อนเขาบอก
ทนไม่ไหว
เอาหน่อย
อืม
ที่นี่มันอยู่ยากว่ะ
ที่นี่มันอยู่ยากเองโดนทืบ ทืบไม่พอ
นักเลงเยอะแล้วกันที่นี่มันอยู่ยากมันร้อน
เอ้ยร้อนนักเลงเยอะ
ทุลักทุเลบาร์เบอร์ครับโหดบรรทา
โหดมันฮาครับ
ครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ
ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
เหนื่อยเนาะคิดมากก็เยี่ยวเหลือง
ตอนนี้เสร็จแล้วครับนี่สรุปเสร็จเลยนะครับนี่
เสร็จหรือยังตอนนี้เสร็จหรือยัง
เดี๋ยวผมโฆษณาให้นิดนึง ดูนะครับ
ยิเลต
Gillette London Bridge กล่องสีส้มจากอเมริกา
หาซื้อง่ายตามร้านทั่วไป
หาซื้อง่ายตามร้าน150 ถึง 130 บาท
แล้วก็มีลิงก์ไลน์นะครับมีลิงก์ไลน์
มีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่าง
มีลิงก์ไลน์เดี๋ยวจะลงให้ด้านล่างนะครับผม
ครับสวัสดีครับเสร็จแล้วครับ
จัดไป ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับได้แบบ
ดู บล็อกหัวเห็ดครับดูนะครับดูนะครับดูนะครับ
โอเคจบ
อ๋อ
จบ